พริกปิ้งสมหมูกระทะ นี่คือเซตหมู3ชั้น 50,000 กีบ บวก ผ้าขี้ริ้วมาอีก 35,000 เซตนี้ทั้งเซตประมาณ100 กว่าบาท ลองซี้นดาดที่วังเวียงนะคะ ว่าจะเหมือนที่เวียงจันทร์ไหม แต่นี้ดูไม่ค่อยถั่วนะ ไม่ถั่ว แต่ใส่ถั่ว อร่อย อร่อย ชอบชอบ ใส่พริกกระเทียมเข้าไปในหนึ่งคำเยอะ แซ่บ มาชิมตำข้าวปุ้นนะ อร่อย ทั้งหมดอ่ะ 204,000 กีบ ก็เลยให้ไป 220,000 กีบ